Bon, hein? oh. Tu sais pourquoi Parce que je parle dix jours après, Il hein? me faut des pas aussi pour. Le... Non, pas ça, ça, et... ah.

อะไรต่างๆเครื <t zer tapping> ่องใช้อันดีไม้ค้ำด้วยจ้ะไม้ค้ำเดินตัวเองกันสะ

est-ce qu'il est beau? Oui, Donc, est bien, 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 bien sûr, on va couper. Bien bien dit, parce que tu sais, tout l'aime au poisson. Oui, <laughs> c'est bon le poisson. Oui, oh, oui c'est vous sauve. C'est vous sauve. Comme ça? ça? Oui. Voilà. Ouais. Pour, euh, pour faire sécher l'eau. Pour faire sécher l'eau qu'il y a dedans. Ouais. Autrement, ça fripe. Autrement, ça fripe pas. Ah! du vin, je sais pas si était là, on ne le pas. Mais hein. <laughs> tu sais, j'en mets des fois, mais il le voit pas. Il mange ça. quand même. Et les... Oui, c'est bien, c'est parti. Et bon ben, que tu l'as? On un

ม่ตืนเยนสิดูดิกเลี้ยงมากๆกเกลือหนึ่งกรัมโยนเข้าไป ไมาแล้วเี่ยกสุดัเรทำอะไรคะเรื่องทำนี้ค่ะกลับาแล้วลูกกลมาแล้วค่ะหิวไหมไม่ไมเอ้าทำไมล่ะคะราะว่าเอาเอราไม่หิวไป,ไปจัดจัดจานใส่โต๊ะไปรูปไปเผ็ด<อ>หอมนี่ก็ลูกเลยแก่ หนังสุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาบดทำการบดเลยค่ะนี่มักฝรั่งบดเลยมาฝรั่งมันฝรั่งบดค่ะยากได้อันนี้กับซอสสิกับข้าวสองอันเลยได้สองอันเลยหรอคะค่ะขุบคุณค่ะเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วทำแบบรีบๆ้ะพี่น้องจ้า ยิลากลับมาจากโรงเรียนนางหิวจ้าเลยนะหรือใครไม่ใส่ก็ได้บว<น>ชพี่น้องจ้าถ้าใครมีเวลานะคะก็เอามันฝรั่งมาบดใส่ตะแกรงอีกรอบนึงจ้ะเพื่อความละเอียดของมันฝรั่งนะแต่ว่ายา,ายใหม่ไม่มีเวลาจ้ะยิลาหิวข้าวแล้วจ้ะก็เลยจะบวประมาณนี้นะคะเอาพอคร่าวๆพอนะอันนี้ก็ละเอียดดีอยู่จ้ะ

oui, mais et oui, demi. On fait demi. Faut faire un vœu. Bye. Mmh. Je vais faire un vœu. Mais t'en es as déjà fait un tout à l'heure. J'en ai plusieurs moi. Ah. <laughs> <Alors, alors. rire> Ça a bien fait <laughs> je veux <plus> <laughs> oui. Moi, je suis allé. Mais il chef, mais au hein? <laughs> hein? <laughs> oui, oui, au revoir, merci beaucoup. Hein. ใกล้ถึงบ้านแล้วจะอีกห้านาทีถึงบ้านยายไหมมานั่งพักตรงริมทางคือมีความซาบซึ้งใจจะพินองจ๋าก,ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังยายไหมเดินไปคาฟูเดินจากบ้านไปก็ประมาณโลโลก,กว่ากะว่าจะไม่ซื้ออะไรมากมายจะจะไปซื้อแค่มันฝรั่งเนี่ยจะเอามาทํากับข้าวให้ไม่ยากพรุ่งนี้ตั้งใจจะไปซื้อแค่นั้นแต่ไปไปมามาเห็นนั่นเห็นนี่เห็นนู่น ได้มาถุงก็เลยนี่จะอย่างหนักประมาณสิบโลได้จากถุงเนี้ยมันมีโอ้ยมันมีไอ้มันพวกไอ้ไอ้แอปเปิลพวกส้มพวกหน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างงี้จะมันก็เลยหนักหนักหน่อยทีนี้ก็เลยเดินออกมาจากห้างเจอมาดามท่านหนึ่งหนึ่ง <c oughs> แกก็เดินออกมาพร้อมกับยายใหม่กก็เลยถามว่าบ้านคุณอยู่ไหนก็เลยบ้านอยู่ทางนู้นเดี๋ยวฉันไปส่งแกว่าอย่างงี้นี่ไหมก็เลย ก็เกรงใจอยู่นะจ๊ะแต่ก็ได้ความที่แบบว่าแกมีน้ำใจก็เลยค่ะค่ะค่ก็ได้ขนของขึ้นรถอะไรแล้วก็แกบอกว่าบ้านแกไม่ได้อยู่เมืองนี้หรอกบ้านแกอยู่ข้างนอกแกมาซื้อของที่คาฟูเราก็รู้สึกซาบซึ้งใจพี่น้องจ๊ะโอ้ยใจดีแท้ไม่เหยียดสีผิวเลยไม่เหยียดคนเอเชียเลยอะไรเงี้ยคิดในใจนะจ๊ะรู้สึกรู้สึกไอี่ไปก็ขอบคุณแกทั้งก้มหัวทั้งขอบคุณอะไรต่างๆนานาที่เราสามารถทําได้นะจ๊ะเพราะว่า ใจดีจ้านั่นแหละก็เลยมาเล่าสู่กันฟังคนฝรั่งเศสก็คนที่ใจดีๆแบบก็มีเยอะจาอ้ายัยไหมก็ขอบคุณค่าขอบคุณค่าอยู่นี้แหละจา้าท้งทางที่บ้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้จา้าบ้านมาดามไม่ได้อยู่เมืองนี้บ้านมาดามอยู่อีกเมืองหนึง่งซึ่งไม่ไกลกันหรอกจา้าแกมาซื้อของที่คาฟูนี่คือลำห้วยลำธารบ้านใหญ่ไหมดีไหมแต่ไม่มีปลานะไม่มีห้วกไม่มีปลาคอปลาเข็งนะ